สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ครูไม่ได้สอนสด เนื่องจากครูไปประชุมที่โรงเรียน เพื่อคัดเลือกแบบเรียนในปีหน้านะคะแต่ครูก็มีเทปมาให้เรียนดู แล้วก็มีวิดีโอมาให้เรียนดูเหมือนเดิมนะคะวันนี้จะเรียนเรื่องเชื้อเพลิงและซากดึกดำบรรพ์นะคะ ตรงกับตัวชี้วัดที่ 3.2 ม2/1 และ 3.2 ม2/2 นะคะก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูวิดีโอ ครูก็จะให้นักเรียนสรุปบทเรียนเรื่องปิโตรเลียมก่อนนะคะ เรื่องปิโตรเลียมคือที่สรุปครั้งนี้คือเรื่องถ่านหินนะคะ เราก็มาสรุปพร้อมกันเรื่องถ่านหินนะคะครูจะสรุปให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ เพื่อว่านักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทได้นะดูแบบฝึกหัดที่ 4.3 พิจารณาข้อความต่อไปนี้ แล้วระบุว่าเป็นถ่านหินประเภทใดนะถ่านหินเนี่ยก็จะมีเรียงกันไปเลยจากความร้อนของถ่านหินนะคะมีพีซ ลิกไนท์ ซับบิทูมินัส บิทูมินัส แล้วก็แอนทราไซต์ ลักษณะเป็นยังไงถ่านหินทั้ง 5 ชนิด ทั้ง 5 ชนิดเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรนะคะสำหรับถ่านหินที่มีอายุยืนที่สุดคือทับถมกันเวลานานที่สุด อันนี้คือแอนทราไซต์นะเราดูแอนทราไซต์ก่อนเป็นถ่านหินที่มีการทับถมแล้วก็อายุยาวที่สุดนะเป็นแอนทราไซต์แต่ถ่านหินที่เริ่มเกิดเป็นถ่านหินเลย ทับถมแล้วเกิดเป็นถ่านหินเลย อันนี้คือพีซนะพีซเนี่ยเรายังมองเห็นซากพืชซากสัตว์อยู่เลย แล้วก็มีความร้อนประมาณ 3,000 กิโลแคลอรี่นะคะต่อกิโลกรัมนะคะความร้อนในการเผาไหม้เนี่ยยังต่ำอยู่พีซที่ต่ำสุดเลยเพราะว่าขั้นที่ 1 คือพีซมีคาร์บอนประมาณ 60% ลิกไนท์ก็มีคาร์บอน 55 ถึง 60% คือลดลงเรื่อยๆ ต่อมาก็ซับบิทูมินัส บิทูมินัส แล้วก็แอนทราไซต์นะคะส่วนถ้าระหว่างซับบิทูมินัสกับบิทูมินัส นักเรียนว่าอะไรที่มีความชื้นมากกว่ามันจะเรียงลำดับมาเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นซับบิทูมินัสก็จะมีความชื้นมากกว่าบิทูมินัสแต่น้อยกว่าลิกไนท์นะซับบิทูมินัสอยู่ตรงกลางใช่ไหมจะมีความชื้นมากกว่าบิทูมินัสแล้วก็ น้อยกว่าลิกไนต์นะคะ ส่วนถ่านหินที่เราใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ไปบ่มใบยาสูบเนี่ย อันนี้เราใช้ลิกไนต์นะคะลิกไนต์แต่มลภาวะก็อาจจะไม่ดีหน่อยนะเพราะว่าลิกไนต์เนี่ยมันเป็น ผงสีดำถ่านจะเป็นสีดำนะคะแต่ตอนนี้ผลิตกระแสไฟฟ้าเขาใช้แก๊สธรรมชาติแล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีมลภาวะนะคะ ตอนนี้ถามว่าถ่านหินอะไรที่มีความชื้นต่ำสุด ก็คือความถ่านหินที่ดีที่สุด ที่ไม่มีความชื้นเลยนะมีคาร์บอนน้อยอันนั้นคือแอนทราไซต์ แอนทราไซต์จะมีความชื้นต่ำสุดนะคะ สำหรับเมื่อกี้ครูก็บอกแล้วว่าสำหรับอันแรกเลยคือพีชนั้นเป็นถ่านหินซึ่งเราจะมองเห็นซากพืชซากสัตว์อยู่เลย จะมองเห็นซากพืชซากสัตว์เพราะฉะนั้นถ่านหินที่ดีที่สุด ก็คือแอนทราไซต์นะคะก็จะสรุปว่าก็เรียงลำดับการเกิดถ่านหินเริ่มแรกเลยเป็นพีช ลิกไนต์ซับบิทูมินัสบิทูมินัสแล้วก็แอนทราไซต์นะคะนักเรียนก็ ดูวิดีโอแล้วก็นำความรู้เนี่ยไปทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดวันนี้ครูให้เรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 66 ในแบบฝึกหัดที่ 4.3 นะคะแล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สุดสัปดาห์แล้วขอให้เรียนรักษาสุขภาพพักผ่อนเยอะๆถ้าหนาวก็ห่มผ้าหนาๆเปิดแอร์เบาๆก็ได้หรือไม่เปิดเลยก็ได้นะคะขอให้ทุกคนและครอบครัวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกิตรดาชูศิลป์คุณาวุฒินะคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าพลังงานที่ใช้ในทุกๆวัน เช่น พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ภายในบ้าน พลังงานเชื้อเพลิงที่เราใช้ในรถยนต์ พลังงานเหล่านั้นมาจากแหล่งใด ประเทศของเราใช้พลังงานจากหลายแหล่ง เช่น แก๊สธรรมชาติ น้ำมัน ถ่านหิน พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม โดยแก๊สธรรมชาติ น้ำมันและถ่านหินนั้น เป็นแหล่งพลังงานหลักที่ประเทศของเราใช้นะคะ ซึ่งแก๊สธรรมชาติและน้ำมันเราได้มาจากปิโตรเลียม ถ่านหินและปิโตรเลียมล้วนเป็นเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ค่ะ แล้วเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์จะมีกระบวนการเกิดและสมบัติเป็นอย่างไร การใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นั้นจะมีประโยชน์และมีผลกระทบหรือไม่อย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เราลองทบทวนความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์และกระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์กันก่อนนะคะ จากข้อความนักเรียนคิดว่าข้อความใดถูกและข้อความใดผิด เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อความแรก ซากดึกดำบรรพ์เป็นซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ปรากฏอยู่ในหิน ข้อความนี้ถูกต้องค่ะ ข้อความถัดไปนะคะ กระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์ต้องใช้เวลาหลายล้านปี ข้อความนี้ก็ถูกต้องค่ะ ส่วนข้อความสุดท้ายนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่เกิดในหินอัคนี ข้อความนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่นั้นเกิดในหินตะกอนค่ะ ตามที่ครูได้บอกไปว่าถ่านหินและปิโตรเลียมเป็นเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ ซึ่งเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์เกิดจากการแปรสภาพของซากสิ่งมีชีวิตที่สะสมและทับถมกันใต้ผิวโลก ภายใต้สภาพที่เหมาะสมเป็นเวลาหลายล้านปี โดยถ่านหินและปิโตรเลียมมีกระบวนการเกิดที่แตกต่างกัน เราไปเรียนรู้กันที่ถ่านหินกันก่อนนะคะ โดยมีกระบวนการเกิดถ่านหิน เริ่มจากต้นไม้หรือพืชได้ตายลง และสะสมอยู่ในแอ่งน้ำนิ่ง ในสภาวะที่ขาดออกซิเจน เมื่อเวลาผ่านไปสภาพพื้นผิวที่ทับถมซากพืชนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง และมีการทับถมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซากพืชนี้ถูกทับถมภายใต้ความดันและอุณหภูมิสูง เป็นเวลาหลายล้านปีจนเกิดเป็นถ่านหินค่ะ ซึ่งถ่านหินมีสถานะเป็นของแข็ง มีสีน้ำตาลถึงดำ เมื่อถูกเผาไหม้จะติดไฟได้ดี และให้ความร้อนค่อนข้างสูง ถ่านหินแบ่งได้หลายประเภทตามสมบัติและสัดส่วนของปริมาณคาร์บอนที่เป็นองค์ประกอบของถ่านหินนั้น โดยถ่านหินที่มีปริมาณคาร์บอนมากจะให้ความร้อนสูง ทั่วไปถ่านหินใช้ประโยชน์เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้า เราทราบกระบวนการเกิดของถ่านหินกันไปแล้ว ต่อไปเราไปเรียนรู้กระบวนการเกิดของปิโตรเลียมกันนะคะ โดยมีกระบวนการเกิดปิโตรเลียมเริ่มจากซากพืชและซากสัตว์ขนาดเล็กถูกทับถมด้วยตะกอนที่มีขนาดเล็กละเอียดในแอ่งสะสมตะกอนในสภาวะที่ขาดออกซิเจน ซากพืชและซากสัตว์ขนาดเล็กนี้จะถูกทับถมลึกลงเรื่อยๆ ภายใต้ความดันและอุณหภูมิสูง เป็นเวลาหลายล้านปี จนเกิดเป็นปิโตรเลียม โดยปิโตรเลียมเป็นของไหลและเบา จะเคลื่อนย้ายไปสู่แหล่งกักเก็บ ซึ่งเป็นหินที่มีรูพรุน และมีหินที่มีเนื้อละเอียดแน่นปิดทับไว้ ปิโตรเลียมแบ่งตามสถานะได้2ประเภท คือ น้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ โดยน้ำมันดิบมีสถานะเป็นของเหลว มีสีน้ำตาลถึงดำ ส่วนแก๊สธรรมชาติมีสถานะเป็นแก๊ส แก๊สธรรมชาติบริสุทธิ์จะไม่มีสีและกลิ่นนะคะ โดยทั่วไปปิโตรเลียมใช้ประโยชน์เป็นเชื้อเพลิงในบ้านเรือน โรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า การคมนาคมขนส่ง ในแหล่งปิโตรเลียมแหล่งหนึ่งๆ อาจพบได้ทั้งน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ หรือพบเพียงประเภทใดประเภทหนึ่งนะคะ การนำปิโตรเลียมไปใช้ประโยชน์จะต้องผ่านกระบวนการเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีสมบัติเหมาะสมกับการใช้งานค่ะ โดยน้ำมันดิบจากแหล่งขุดเจาะและผลิตจะส่งต่อไปยังโรงกลั่นน้ำมันดิบ น้ำมันดิบจะผ่านกระบวนการแยกน้ำและสารปนเปื้อนออก จากนั้นลำเลียงผ่านท่อไปยังเตาเผา ซึ่งมีอุณหภูมิ 340 ถึง 385 องศาเซลเซียส เพื่อให้ความร้อน แล้วก็ส่งต่อไปยังหอกลั่นลำดับส่วน ซึ่งแยกเป็นหลายชั้น ทั้งนี้น้ำมันดิบมีองค์ประกอบหลายชนิดที่มีสมบัติและจุดเดือดที่แตกต่างกัน ซึ่งจะถูกแยกจากกันในหอกลั่นแต่ละชั้น องค์ประกอบที่มีจุดเดือดต่ำสุดจะควบแน่นออกมาในชั้นบนสุดของหอกลั่น ส่วนองค์ประกอบที่มีจุดเดือดสูงสุดจะควบแน่นออกมาในชั้นล่างสุดของหอกลั่น ส่วนแก๊สธรรมชาติก็เช่นกันนะคะ จากแหล่งขุดเจาะและผลิตจะส่งต่อไปยังโรงแยกแก๊สธรรมชาติ ซึ่งแก๊สธรรมชาติจะผ่านกระบวนการแยกสารปนเปื้อนออก เช่น ปรอท แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ และความชื้น จากนั้นจึงส่งต่อไปยังหอกลั่นลำดับส่วน เพื่อแยกเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดตามความต้องการค่ะ นอกจากนี้ประเทศไทยเรายังพบหินน้ำมันนะคะ ซึ่งหินน้ำมันมีลักษณะเป็นหินดินดานเนื้อละเอียด มีสารประกอบอินทรีย์แทรกอยู่ เราสามารถนำไปกลั่นเอาน้ำมันเพื่อใช้ประโยชน์เป็นเชื้อเพลิงได้ค่ะ ตอนนี้เราทราบเกี่ยวกับกระบวนการเกิดของถ่านหินและปิโตรเลียมกันแล้วนะคะ นักเรียนมาช่วยครูเปรียบเทียบหน่อยนะคะว่าถ่านหินและปิโตรเลียมมีกระบวนการเกิดและสมบัติที่แตกต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนคงตอบกันได้แล้ว เราไปตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ซึ่งกระบวนการเกิดและสมบัติของถ่านหินและปิโตรเลียมนั้น มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน สรุปดังตารางค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์กันนะคะ นักเรียนลองนึกดูนะคะว่า ในชีวิตประจำวัน นักเรียนใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์อย่างไรบ้าง เราใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์เป็นแหล่งพลังงานในกิจกรรมต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิต และเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในทางตรง เช่น การใช้น้ำมันในพาหนะเพื่อการเดินทาง การขนส่ง และการทำการเกษตร การใช้แก๊สหุงต้มเพื่อการประกอบอาหาร ในทางอ้อมนะคะ เช่น การใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งส่วนหนึ่งได้จากโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินและแก๊สธรรมชาติ การใช้สิ่งของเครื่องใช้หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผ่านกระบวนการผลิตโดยใช้พลังงานไฟฟ้า น้ำมัน หรือถ่านหินอีกด้วย เอ๊ะ การใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์จะส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมหรือไม่อย่างไร นักเรียนช่วยครูคิดกันหน่อยนะคะ การเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์เพื่อให้ได้พลังงานความร้อนไปใช้ประโยชน์ ยังปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ ฝุ่นละอองออกมา และหากเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ก็จะให้แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาด้วย ซึ่งทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ จึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ อีกทั้งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกที่สำคัญ เมื่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ปลดปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศในปริมาณมาก ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก และนำไปสู่ภาวะโลกร้อน จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ จะเห็นว่าการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นั้น ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม นักเรียนมาช่วยครูคิดหน่อยนะคะว่า จะมีแนวทางในการลดการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ได้อย่างไร นักเรียนคงตอบกันได้แล้วนะคะ แนวทางของนักเรียนจะเหมือนกับของครูหรือไม่ เราไปดูกันค่ะ แนวทางในการลดการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ง่ายๆที่เราสามารถทำได้มีหลากหลายแนวทางด้วยกันนะคะ เราสามารถลดได้โดยตรง เช่น การลดการใช้น้ำมัน ซึ่งอาจทำได้โดยการตรวจสอบเส้นทาง เลือกเส้นทางที่เหมาะสม และวางแผนการเดินทางก่อนออกเดินทางทุกครั้ง รวมทั้งเลือกใช้บริการการขนส่งสาธารณะ แทนการใช้พาหนะส่วนตัว เราสามารถลดโดยอ้อม เช่น การลดใช้พลังงานไฟฟ้า โดยอาจทำได้โดย ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟฟ้าเหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ใช้เครื่องปรับอากาศที่มีกำลังไฟฟ้าเหมาะสมกับขนาดของห้อง และเลือกใช้หลอดไฟฟ้าแบบ LED ซึ่งมีประสิทธิภาพในการส่องสว่างมาก และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และแนวทางที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือ ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งที่ไม่ใช้งานนะคะ มาถึงตอนท้ายของบทเรียนกันแล้วนะคะ ซึ่งบทเรียนนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิด และสมบัติของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ การใช้ประโยชน์ และผลกระทบจากการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ รวมทั้งนักเรียนได้นำเสนอแนวทางในการลดการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ด้วย นักเรียนอย่าลืมเอาแนวทางนั้นไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ สำหรับบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ